อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ก็ถึงเบรกสุดท้ายแล้วนะครับที่ ยังมีบางคำถามมีบางประเด็นที่ น่าจะนำเสนอกับท่านพี่น้องท่านผู้ชมนะครับให้ได้รู้จักกลุ่มเคลื่อนไหวอิสลามที่ชื่อว่ากออิดะห์เนี่ยมากขึ้นนะครับ ใช่ครับใน ถ้าลองเปรียบเทียบกระแส ยุคนี้เนี่ยถ้าจะมีสัก 2-3 กลุ่มที่ว่า4กลุ่มละกันที่ว่าดังๆเนี่ย ซาลาฟี อิควาน กออิดะห์ ตอลิบัน ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างในการทำงานเคลื่อนไหว ในประเด็นใหญ่ๆครับพอจะฉายภาพให้เห็นยังไงได้บ้างครับ
คือมันเห็นนะครับว่า <coughs> การเคลื่อนไหวของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีจุดเด่น
ครับ
ไม่ใช่หมายความว่ากลุ่มอื่นเนี่ยจะไม่ทำการอย่างอื่นเช่นตอลิบันกับกออิดะห์นี่ เขาจะเด่นเรื่องการต่อสู้
ทางกำลังทหาร
ทางกำลังทหารแต่ไม่ใช่หมายความว่าเรื่องอื่นนี่เขาไม่ทำอย่างประเทศอื่นนี่เขามี
ครับ
อย่างมาลีเนี่ยกลุ่มกออิดะห์นี่เขาบริหารส่วนเหนือของมาลีเนี่ยบริหารทั้งหมดเลยนะ
ครับปกครองมานานแล้ว
ปกครองเลยนะหมายถึงว่าเรื่องการเงินเรื่อง
ครับ
ธนาคารเรื่องอะไรนี่เขา โอเคเลยนะเขาทำมาแล้วหลายปีนี่แสดงว่าก็มีความสามารถตรงนี้อิควานนี่จะเด่นเรื่องการเมืองแต่นั้นไม่ใช่หมายว่าเรื่องอื่นนี่เขาไม่ทำฮามาสนี่เขาทำเรื่องจิฮาด
ครับ ครับ ครับ
ฮามาสนี่เป็นอิควานแต่เขาก็ต่อสู้เรื่องกำลังทหารเหมือนกันเรื่องอาวุธเหมือนกัน ซะลัฟนี่เขาจะเน้นเรื่องการขัดเกลาเรื่องการเรียนรู้เรื่องการศึกษาแต่ไม่ใช่หมายความว่าเรื่องอื่นเนี่ยเขาไม่ทำ
อือฮึ
เพราะอย่างซะลัฟนี่ที่ซีเรียปัจจุบันนี้ก็มีกลุ่มซะลัฟที่เขาจิฮาดกัน กลุ่มซะลัฟเนี่ยในบางที่เนี่ยก็เล่นการเมืองที่ซาอุดีก็เริ่มมีที่อียิปต์นี่ก็เริ่มมี ฉะนั้นเราจะเหมาว่ากลุ่มหนึ่งเขาจะทำเรื่องนี้อย่างเดียวเรื่องอื่นไม่ใช่นะครับแต่อาจจะเป็นวาระบางวาระที่เด่นกว่ามากเด่นกว่าวาระอื่นๆและวาระอื่นๆนี่ก็อาจจะน้อยกว่าแต่ที่ดังๆกันนะครับว่าอิควานนี่ก็จะเด่นเรื่องการเมือง ญิฮาดหรือกออิดะห์หรือตอลิบันนี่ก็จะเด่นเรื่องกำลังทหารและสลัฟนี่ก็จะเด่นเรื่องการศึกษาและวิชาการ
วิชาการ ซึ่งทั้งหมดนี้มัน ไม่ได้หมายรวมว่าแต่ละกลุ่มที่มีความโดดเด่นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจด้านอื่นแต่มันอาจจะเป็นการวินิจฉัยของผู้รู้
ว่าสมควรที่จะเน้นเรื่องนี้ก่อน
ทำเรื่องนี้ ครับ
ครับ
ซึ่งมีไหมครับหมายถึงว่าเราสามารถตัดสินได้ไหมว่าคุณคิดอย่างเงี้ยผิดตัดสินเลยว่าสลัฟเนี่ยเน้นแต่การศึกษา ไม่ถูกคุณต้องทำอย่างอื่นให้มันเด่นด้วย
คือมันเป็นอิสระเสรีสิทธิเต็มที่นะครับของประชาชนทุกคนที่จะ
ครับ
คิดวินิจฉัยศึกษาว่าใครผิดใครถูกนี่นะครับเพราะอย่างมุสลิมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยอัลลอฮ์บอกบัลอินซานุอะลานัฟซีบะซีเราะห์ทุกคนเนี่ยรู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
ส่วนสำคัญในที่เราจะเลือกจุดยืนว่าจะทำอะไรนั่นก็ศึกษาดิ ถามดิเรียนรู้สิพอตัดสินใจแล้วนี่ท่านก็เลือกอยู่กับคนนี้เลือกอยู่กับคนนี้เลือกอยู่กับกลุ่มนี้แต่ท่านต้องรับผิดชอบกระบวนการที่ท่านใช้เครื่องมือที่ใช้ในการวินิจฉัยเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าหรือใช้อารมณ์
อืม
ท่านตามกลุ่มนี้เนี่ยเพราะชอบสนิทกับเพื่อนๆพวกกลุ่มนี้ไอ้อย่างนี้ต้องไปตอบอัลลอฮ์นะ
ครับ
ว่าที่ไปเลือกกลุ่มทำงานศาสนานี่เพราะอารมณ์หรือเปล่าเอาชอบกลุ่มนี้เพราะอะไรเอามีผลประโยชน์มากกว่าอันนี้ก็ต้องไปตอบอัลลอฮ์เหมือนกัน
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมาชั่งแล้วก็เลือกจุดยืนให้เราอันนี้อันดับแรกอันดับที่สองเนี่ยพอจะวิจารณ์คนอื่นเนี่ยเราก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่าการวิจารณ์เนี่ยวิจารณ์เพื่อสร้างความเสียหายกับคนอื่นหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะเชื่อว่าเราถูกอยู่กลุ่มเดียวไม่นะครับ ไม่มีทางนะครับ นักเคลื่อนไหวด้านศาสนานี่ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อศาสนา
ครับ
แต่เขาเลือกทำอะไรอันนี้ก็นี่เป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปเคลียร์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราเชื่อ แน่นอน 100% นะครับว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานเพื่ออัลลอฮ์เพื่อศาสนาแต่นั่นไม่ใช่หมายรวมว่าเขาตั้งใจทำดีและสิ่งที่เขาตั้งใจทำดีเนี่ยมันจะดีเสมอ
ครับ
ผมตั้งใจทำความดีก็เลยไปขโมยทรัพย์สินชาวบ้านไปให้คนยากจนตั้งใจทำความดีคนอื่นจะมองว่าผม
อือฮึ
ตั้งใจความดีแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันดีหรือเปล่า
ครับ ไม่ดี
ไม่ดีแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วเราจะวิจารณ์จะวิเคราะห์ยังไงว่ามันดีหรือไม่ดีมันก็ต้องมีหลักการมีตัวบทมีเครื่องมือในการวินิจฉัย หน้าที่ของเรานะครับเวลาจะวิจารณ์เนี่ยวิจารณ์เพื่อเตือนวิจารณ์เพื่อปรับปรุงไม่ใช่วิจารณ์เพื่อประจานวิจารณ์เพื่อก่อความเสียหายวิจารณ์เพื่อลดบทบาทด้วยความอิจฉาริษยาอันนี้มุสลิมไม่ควรที่จะมี
ครับ
กลุ่มกออิดะห์หรือจะกลุ่มอื่นๆก็ตามนะครับวาระของเราพูดถึงกลุ่มกออิดะห์แล้วเราก็มีข้อมูลที่อยากจะเช่นเดี๋ยวนี้เนี่ยมีผู้นำของกออิดะห์ชื่อไอมันอัลซอวาฮิรี
กอยได้ ครับ ครับ
ไอมันอัลซอวาฮิรีเขาขัดแย้ง
الوقفة القادمة. وأول شيء يجب علينا أن تتذكره
กับนัก เคลื่อนไหวคนหนึ่งที่เคยอยู่เป็น
أن كل إنسان
อดีตแกนนำญิฮาดที่อียิปต์นะครับ
سيأتي ربه وحده يوم القيامة.
ครับ
เขาขัดแย้งกัน
يقول الحق تبارك وتعالى:
เขาก็เขียนหนังสือโต้กัน
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا،
เขียนหนังสือโต้กันนี่จิฮาดด้วยกันนะ
وأن
ครับ
เขียนหนังสือโต้กันมันมีเรื่องที่ไม่ดีเกิด
زعيمه وتنظيمه
ขึ้นระหว่างกันก็
لن يغنوا عنه يوم القيامة شيئا،
คือตั้งข้อหากัน
ครับ
อันนี้ก็ตั้ง
فعليه أن يعد الجواب لذلك.
ข้อหาว่าคนนี้เนี่ยเคยร่วมกับ เคยให้ข้อมูลกับตำรวจที่ประเทศอียิปต์นี่ก็ตั้งข้อหากับคนนี้นะว่าเคยยอมที่จะเปลี่ยนทัศนะจะได้ออกจากคุกอะไรแบบนี้ไอ้การตั้งข้อหาแบบนี้เนี่ยมันไม่สวยมันไม่ดี
ครับ
สมควรอย่างยิ่งนะครับเวลาจะวิจารณ์เวลาจะวิเคราะห์ประเด็นต่างๆเนี่ยให้อยู่ในเนื้อหาว่าเรื่องนี้มันผิดหรือไม่ผิดแต่ตัวคนนี่นะอย่าให้เป็นประเด็น อย่าให้เป็นจุดเป้าหมายที่เราจะต้องทำลาย ผลประโยชน์ที่ได้แก่อิสลาม
ครับ
ยกเว้นในกรณีที่เราจะวิจารณ์คน เพราะประเด็นนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับคนเช่น ในซะลาฟียะห์จิฮาดียะห์เนี่ย มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนี้ชื่ออิดาเราะตุตะวะฮุชบริหารความวุ่นวาย
ครับ
มันเป็นแนวสู้รบของซะลาฟียะห์จิฮาดียะห์ที่เขาบอกว่าในยามที่รัฐบาลประเทศบางประเทศเนี่ยไม่สงบไม่มั่นคงนี่นะ ควรที่จะเคลื่อนไหว กบฏ รัฐบาลชุดนี้ ไอ้แนวนี้ก็มีคอมมิวนิสต์ก็มีอะไรแต่อะไรก็มีใช่ป่ะไอ้เรื่องกบฏเรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีแต่มันมีอันนึงในแนวนี้ที่น่ากลัวมากเขาบอกว่าถึงขั้นที่
ครับ
ถ้ามีผู้รู้ที่เข้าข้างรัฐบาลชุดนี้นะ ถ้าสามารถสังหารได้ก็สังหารได้
อืม
ก็สังหารไปเลย ซึ่งนี้เท่ากับเป็นการฟัตวาว่าคนบริสุทธิ์นี่สามารถฆ่าได้ถ้ามีความจำเป็นนี่อันตรายร้ายแรงมาก ผมก็เคยเขียนหนังสือตอบโต้เรื่องนี้และในบรรดาบอทที่เขาก็เถียงกันเรื่องประเด็นต่างๆนี้ก็เคยตอบโต้เรื่องนี้ พบว่า คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ ไม่มีใครรู้จัก
แต่อ้างตัวว่าอยู่ในกลุ่ม
คือชื่อเขาเนี่ยอบูบักรนาจีอ้างเขาอ้างตัวเองว่าเป็นคนที่รู้เคลื่อนไหวของจิฮาดทั่วโลกแต่เป็นใครไม่มีใครรู้ ที่ไปที่มาเขาเนี่ยเรียนที่ไหนอาจารย์ก็ไม่มีใครรู้เลยไม่มีตัวตน
อืม
แล้วเราจะวิจารณ์ว่าวิจารณ์คนนี้ไม่มีความรู้ไม่มีตัวตนความรู้เขานี่ใช้ไม่ได้โมฆะเลยเนี่ยโดยหลักการศาสนานี่คนฟัตวาไม่มีตัวตนนี่นะเราฟัตวาไม่ได้ ฟัตวานี่มันคนกาเฟรเนี่ยออกมาเราจะรู้ยังไง
อืม
ฉะนั้นในหลักการศาสนาเนี่ยเวลาวิจารณ์คนหนึ่งอะนะถ้ามันเกี่ยวกับ เนื้อหาเนี่ยอันนี้วิจารณ์ได้คนนี้ไม่ใช่ผู้รู้อันนี้วิจารณ์ได้ ถ้าเราบอกว่า ไอ้มันอัลซอวาฮิรีไม่มีสิทธิ์ที่จะฟัตวาอันนี้วิจารณ์คนแต่วิจารณ์คนในเรื่องที่เกี่ยวกับประเด็นที่เราต้องการวิจารณ์เพราะถ้าไอ้มันอัลซอวาฮิรีอ้างตัวเองว่าฟัตวาอย่างนี้ทำได้ถ้าเราบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์ฟัตวาเพราะท่านกระบวนการการศึกษาท่านเนี่ยไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์อันนี้วิจารณ์คนด้วยเหตุผลด้วยตรรกะด้วยหลักการที่มีที่ไปที่มานะครับแต่ประเด็นต่างๆเช่นเอาว่าวิจารณ์เรื่องเคลื่อนไหวอันนี้มันได้หรือไม่ได้เช่นเถียงกันว่าเล่นละครได้หรือเปล่าแต่พอมาเถียงกันแล้วบอกว่าเอ๊ะท่านทำไมไม่ใส่หมวก
อืม
อันนี้มันไม่เกี่ยวแล้วนะ ไม่ใส่หมวกแสดงว่าไม่เคร่งไม่เคร่งก็ไม่มีสิทธิ์ฟัตวาอันนี้ไม่ใช่นี่คนละประเด็นละ
ครับ ครับ ครับ
เช่นเดียวกันนะครับเรื่องกอยได้เรื่องจิฮาดเนี่ยสมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะให้นักวิชาการที่มีความรู้สองประเด็นนะ ความรู้ด้านศาสนาและความรู้ด้านสถานการณ์ด้วยเพราะมีผู้รู้หลายคนเนี่ยที่ไปวิจารณ์เรื่องกอยด้าและตัวเองเนี่ยไม่รู้จักเลยกอยด้าเนี่ยเป็นอะไร
อืม
ไม่เคยอ่านหนังสือของกอยด้าแม้แต่เล่มเดียวไม่เคยรู้จักผู้นำของกอยด้าแม้แต่คนเดียวแต่ไปวิจารณ์สรุปเลยนะก็ตามสื่อมวลชนนะว่ากอยด้าเนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ครับ
หรือเป็นกลุ่มที่ไม่มีถูกเลยซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ คำถามสุดท้าย ที่น่าจะถามนะครับในประเทศไทยมีกออิดะห์ตัวเป็นๆเลยไหมหรือกลุ่มที่เคลื่อนไหวคล้ายๆกับอัลกออิดะห์
กออิดะห์นี่เป็นความคิดนะอุซามะบินลาดินเนี่ยไม่ได้เผยแพร่ไม่ได้เผยแพร่เครือข่ายเนี่ยให้ตั้งกลุ่มแล้วก็มีสมาชิกแล้วก็สมัครชื่อแล้วก็ไม่ใช่นะ มันเป็นความคิดที่เผยแพร่ทั่วโลกและทางเน็ตนี่ก็มีเพียบนี่มีเยอะมากประเทศไทยเนี่ยผมฟันธงได้เลยว่าไม่มีแน่นอนอาจจะมีคนที่ชื่นชมในกออิดะห์ที่อาจจะเห็นด้วยในบางเรื่องของกออิดะห์เช่นชอบ ที่กออิดะห์ในต่อต้านอเมริกา
อือฮึ
คนที่ไม่ใช่มุสลิมนี่ก็มีเยอะถ้าจะยกตัวอย่างนี่ก็จะดูแปลกหลายคนนะครับที่ว่าน่าประทับใจเหลือเกินเพราะอเมริกานี่ ไปแกล้งไปกดขี่ทั่วโลกไม่มีใครปรามสักคนหนึ่งนะพอกออิดะห์นี่มาจัดการโอ้ก็เลยสะใจกันนะ
กดขี่คนอื่นเข้าไปทั่ว ครับ ครับ อืม
อาจจะมีแบบนี้บ้างแต่อีกคนที่จะเป็นสมาชิกของกออิดะห์รับสมาชิกแล้วก็เคลื่อนไหวเหมือนกออิดะห์เนี่ยอันนี้ฟันธงได้เลย นะครับว่าไม่มี ในประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีแนวคิดญิฮาดนะครับก็ไม่ใช่แนวของกออิดะห์แน่นอน อันนี้ผมกล้ายืนยันกล้าฟันธงนะครับเพราะผมค่อนข้างติดตามสถานการณ์แล้วก็รู้จักนะครับทุกคนที่มีแนวคิดอะไรที่มัน อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องญิฮาดนี่ผมก็จะดู มันก็จะเป็นการพูดเป็นแถลงการในตัวนะครับเพราะหลายคนก็ไปเข้าใจว่าผมนี่เกี่ยวกับกออิดะห์อันนี้เคยมีคนปล่อยข่าวนะครับก็ดูเหมือนเรื่องขำนะ
ครับ
ยิ่งคนที่ติดตามผมเนี่ยในเน็ตเพราะผมเขียนบทความเป็นภาษาอาหรับด้วย คนอาหรับเนี่ยที่ติดตามผมโดยเฉพาะลูกศิษย์ผมเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยเขารู้ว่าผมเนี่ยเขียนบทความและหนังสือที่ตอบโต้ ความคิดบางอย่างของกออิดะห์
กออิดะห์ ครับ
แล้วก็มาฟังคนที่ปล่อยข่าวว่าผมเป็นกออิดะห์เพียงว่าผมบอกว่ากออิดะห์ในเรื่องอเมริกาเนี่ย
การต่อต้านอเมริกาเนี่ยดีนะ
อเมริกาเนี่ยดีนะผมสะใจนะผมชอบนะไอ้พูดแค่นี้เนี่ยแล้วก็ถามว่าจะเป็นกออิดะห์นี่อันนี้เนี่ยคือปัญหาที่มันมีในโลกทั้งหมดเลยที่อเมริกาใช้ในการเหมารวมคนที่ไม่ชอบใครเนี่ยก็ตั้งข้อหาแบบนี้เนี่ยก็เสร็จเลยซึ่งพอ
ครับ ครับ
ถึงเวลาที่จะดำเนินคดีแล้วในขึ้นศาลแล้วในศาลก็ขำ เพราะบางทีรัฐบาล
มันไม่มีมูล
ดำเนินคดีคนหนึ่งว่าเป็นกออิดะห์พอไปหาข้อมูลเนี่ยทำไมอ่ะเขาชื่นชมกออิดะห์เอาแล้วนี่แค่นี้เป็นกออิดะห์เหรอไม่จำเป็นคนที่ชื่นสมมุตินะผมไม่ใช่สมมติว่าคนชื่นชมโจรคนหนึ่งแสดงว่าคนนั้นเป็นโจรเหรอ
ครับ ไม่เสมอไปครับ
ก็ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมเนี่ยเรื่องที่เราได้จากการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้น และเคลื่อนไหวในสังคมนี่นะครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะความเป็นมนุษย์ความเป็นคน
ผิดพลาดได้
ผิดพลาดได้
ครับ
และมีสิทธิ์ที่จะรับความเป็นธรรมจากพวกเราซึ่งเป็น ประชาชาติที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ ที่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมองคนในแง่ดีเสมอหรือจะมองคนในแง่ลบ
เสมอ
เสมอนะครับอยากให้พี่น้องผู้ชมนี่นะครับเมื่อรับฟังข้อมูลต่างๆของกออิดะห์ได้เกิดความสว่างมากขึ้นความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับกลุ่มเคลื่อนไหวในโลกของเราซึ่งมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับเกี่ยวกับกออิดะห์ที่น่าจะพูดคุยแต่เวลามันค่อนข้างสั้นนะครับถ้าเราได้รับข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็พยายามทำใจนะครับในเรื่องอะไรที่เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนี่
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสิทธิอิสระแน่นอน
ครับ
แต่เรื่องจะวิจารณ์ หรือจะพาดพิงถึงคนอื่นเนี่ยเราต้องใช้ความรู้ใช้วิจารณญาณโดยเฉพาะถ้าการวิจารณ์ของเราเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นนะครับของบ้านเรานี่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกออิดะห์ในสังคมของเราสังคมมุสลิมของเรานี่ไม่มีความคิดที่เกี่ยวกับกออิดะห์นะครับอันนี้ให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีคนชื่นชอบกออิดะห์ก็มีได้ยินว่ามีคนใส่เสื้อมีรูปบินลาดิน
ครับ
แล้วเคยเห็นเสื้อแบบนี้ในขายที่จตุจักร
ครับ
แต่ไม่มีใครคิดด้วยว่าเอ๊ะแล้วคนที่ขายนี่ไม่ใช่มุสลิม
ครับแล้วคนที่ซื้อไปใส่ก็ไม่ใช่มุสลิม
เขาเห็นว่า เอาไม่ใช่มุสลิมเขาเห็นว่าเสื้อนี่มันขายดีทำไมอ่ะเพราะคนทั่วโลกเนี่ยเขาชื่น
ครับ
ชอบอุซามาบินลาดิน
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างผมอยากจะฝากไว้เป็นเรื่องสุดท้ายว่าบ้านเราประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีเสรีภาพนะครับหนึ่งในเสรีภาพเนี่ยที่เราได้เห็นทางรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยและกฎหมายบ้านเมืองเอื้อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเสรีภาพด้านความคิด
ครับ
ความคิดที่จะชอบ ความคิดที่จะไม่ชอบจะวิจารณ์จะวิเคราะห์ รายการลืมตาดูโลกที่พูดถึงเรื่องกออิดะห์ใน White Channel ครั้งนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าประเทศนี้บ้านเมืองนี้เนี่ยมีสิทธิเสรีภาพนะครับคุณอัปตานี่ใส่ชุดของเหมือนตอลิบันป่ะ
ครับ น่าจะเฉพาะเสื้อกั๊กเพราะว่าตอลิบันจะไม่
ไม่ใส่โต๊บนะครับจะใส่โต๊บสั้นนะครับ
ใส่โต๊ะยาวครับ ครับ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นนะครับว่าแม้กระทั่งการแต่งกายเนี่ยก็จะไม่ถูก พาดพิงว่าอ๋อนี่แสดงว่าคุณปะตานี่เกี่ยวกับตอลิบัน
เหมารวม มีส่วนหนึ่งเป็นกออิดะห์
แล้วผมพูดถึงเรื่องกอยนะแสดงว่าผมอยากกอยได้หรือเปล่าอันนี้คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้พัฒนา ความรู้ของเรานะครับในด้านกลุ่มมุสลิมต่างๆอย่าให้รับบริโภค
ครับ
ข้อมูลจากสื่อตรงข้ามหรือสื่อที่ไม่หวังดีกับอิสลาม
สื่อ ครับ ครับ
อย่างเดียวนะครับแล้วก็ทางการด้วยผมก็เคยนะครับให้ความรู้กับหน่วยราชการนะครับที่ถามผมถึงเรื่องกอยนะผมก็นี่แหละถามได้เลยผมสามารถที่จะให้ความรู้ตรงนี้
ครับ
เพื่อขจัดซึ่งข้อสงสัย และข้อครหาต่างๆที่ทำให้สังคมในบางทีเนี่ยก็ระส่ำระสายมีนักการเมืองคนหนึ่งออกให้แถลงครั้งหนึ่งบอกว่าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีเครือข่ายกอยนะ
ครับ
ผมว่าก็เสียหายนะไม่เสียหายของคนที่ถูกกล่าวหาเสียหายของนักการเมืองนักปกครองที่ให้ข้อมูลเท็จ
ครับ
แล้วก็หลอกลวงประชาชนเพื่อ เพื่อให้ตัวเองมีเครดิตในเรื่องข้อมูลเพราะเขาพูดอย่างนี้เนี่ยคนนึกว่าไอ้คนนี้เนี่ยแจ๋วละเก่งละแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ
ครับ ครับก็แสดงว่าอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะมีโอกาสพูดคุยถึงกลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มอื่นๆในโลกอิสลามนี้
อินชาอัลลอฮ์ ที่เราเริ่มกอยด้านี่เพราะตอนนี้กำลังดังอยู่นะ
ครับ
ก็ให้ความสำคัญนิดนึงแล้วก็เป็นข้อมูลเร่งด่วนที่จะแก้ไขความคลาดเคลื่อนต่างๆที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ปัจจุบันครับ
ครับ ครับอินชาอัลลอฮ์นะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโลกอิสลามนะครับประชาชาติอิสลามแล้วก็ ประชาชาติอื่นๆทั่วโลกนะครับรวมไปถึงกลุ่มเคลื่อนไหวก็น่าจะเป็นเรื่องที่รายการนี้นะครับจะชวนพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนลืมตาดูโลกไปพร้อมๆกันนะครับ ร่วมกับวิทยากรที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับทั้งเชครออัลมัสซามาดีแล้วก็วิทยากรท่านอื่นๆนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่เราเห็นในโลกนี้มันวุ่นวายไม่ใช่ใครไม่ใช่เธอไม่ใช่ฉัน ที่เราเห็นในโลกนี้มันวุ่นวายไม่ใช่ใครไม่ใช่เธอไม่ใช่ฉัน